เกรเทล ตื่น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 
ฮ่า มีอะไรเหรอท่านพี่
แย่แล้ว เรามีปัญหา
ปัญหา
เราต้องรีบออกไปจากที่นี่
แม้เกรเทลมึนงงและงัวเงียเพราะโดนฮันเซลปลุกกลางดึกให้รีบหนี แต่ความเชื่อใจชนะความสงสัย เกรเทลค่อยๆย่องตามพี่สาวไปอย่างเชื่องช้า ทั้งสองใกล้ถึงบานประตูแล้ว ทันใดนั้นเอง
พวกแกจะหนีไปไหน
น้ำเสียงแปรเปลี่ยนไปจนน่าตกใจ มืออีกข้างหนึ่งนางถือมีด มันเล่นกับแสงเงาวับดูน่ากลัว
วิ่งเกรเทลวิ่ง
นางจะฆ่าพวกเรารึ
นางคือแม่มดสองแขน
เกรเทลได้ยินดังนั้น หน้าก็แข็งทื่อในฉับพลัน แม่มดสองแขนที่เคยได้ยินจากนิทานกล่อมเด็ก โดยทั่วไปแล้ว ในนิทานมักเป็นแม่มดรูปร่างอัปลักษณ์มีหลายแขน แต่แม่มดสองแขนนั้นต่างออกไป นางเหมือนมนุษย์ปกติ ดูใจดีและอบอุ่น จนกระทั่งเผยธาตุแท้อันชั่วร้าย อันตรายที่มาในคราบมนุษย์ธรรมดาแสนใจดี
พวกเจ้าเป็นแค่เด็กน้อย จะหนีข้าไปได้อย่างไร มาเป็นอาหารของข้าซะดีๆ <laughs> นานมากแล้วที่ข้าไม่ได้กินเด็กน้อยใสซื่อเช่นพวกเจ้า
เด็กน้อยอย่างไรก็เป็นเด็กน้อย แรงอันน้อยนิดวิ่งไปได้ไม่นานก็ยิ่งช้าลง จนแม่มดร้ายคว้าแขนเกรเทลได้
โอ้ย ข้าเจ็บ ปล่อยข้านะ ยัยแม่มด
เสียงแสดงความเจ็บปวด กระตุ้นให้ฮันเซลหันหลังกลับไป ตอนนั้นเองที่นางรู้ตัวว่าเผลอปล่อยมือน้องชาย แม่มดสองแขนเมื่อจับเด็กน้อยได้หนึ่งคนก็ไม่คิดโลภมาก รีบย้อนกลับไปยังบ้านของตน นางรู้มนุษย์ตัวน้อยอีกคน ยังไงก็ต้องกลับมาติดกับดักของนาง
<laughs> กินแล้วก็ต้องตอบแทน กินแล้วก็ต้องตอบแทนแม่มดสองแขนกินเนื้อมนุษย์ แม่มดสองแขนกินเนื้อมนุษย์
พี่ ช่วยข้าด้วย
เสียงร้องขอความช่วยเหลือทำเอาฮันเซลสะอึก นางทั้งตกใจและหวาดกลัว ยิ่งเมื่ออยู่ตัวคนเดียว เด็กสาวรู้ตัวว่านี่คือกับดัก แม่มดสองแขนกำลังล่อให้นางไปช่วยเกรเทล นางรู้ทั้งรู้ แต่การหนีรอดคนเดียว มันจะเป็นตราบาปนางไปชั่วชีวิต
รอพี่ก่อนนะเกรเทล ข้าจะไปช่วยเจ้าแน่
แม่มดสองแขน มัดมือมัดเท้าเกรเทลด้วยเชือกก่อนจะโยนไปไว้ข้างหลังอย่างไม่คิดมาก นางมัวแต่ปรุงรสน้ำในหม้ออยู่ ประตูช่วงรูหนู ค่อยๆแง้มก่อนจะปรากฏเป็นฮันเซลเยื้องย่างมาหาเกรเทล เพราะความชะล่าใจแม่มดร้ายไม่ได้สังเกตถึงการมาของนางเลย
ท่านพี่
ข้าจะปลดเชือกเจ้าก่อน แล้วค่อยๆย่องหนีไป ตกลงไหม
เดี๋ยวก่อนท่านพี่ ตอนที่นางจับตัวข้ามา ข้าเห็นว่านางใช้คทาวิเศษเสกให้เชือกมัดมือข้า เป็นไปได้ไหมว่า
อืม ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าเงียบๆไว้นะ
ฮันเซลกำลังย่องไปเอาคทาวิเศษของแม่มด นางระมัดระวังและเงียบเชียบ แต่แล้วเจ้าตัวแสบเกรเทลก็ขยับขาไปโดนขวดโหลข้างตัวจนเกิดเสียง ทันใดนั้นแม่มดก็หันมา แต่ฮันเซลไวกว่า นางคว้าคทาวิเศษมาครอบครอง
นางเด็กแสบ
แม่มดมีหรือจะยอม รีบไล่ตามจนเกิดเป็นภาพหญิงชราวิ่งไล่จับเด็กน้อย ระหว่างนั้นฮันเซลใช้คทาเสกปลดเชือกก่อนทั้งคู่จะพยายามหาทางหนี แม่มดถึงไร้คทาวิเศษ ก็ใช่ว่าจะไร้พิษสง นางร่ายมนต์ให้ช่องทางทุกบานปิด
พวกเจ้าหนีไม่รอดหรอก หากไม่ใช่ข้า ใครก็ออกจากบ้านนี้ไม่ได้ <laughs>
ออกไปนะ
เกรเทลสุดจะทน เด็กน้อยสิ้นคิดผลักแม่มดที่เข้ามาใกล้อยู่อย่างโมโห ด้วยความประมาท แม่มดตัวกระแทกกับขอบหม้อและตกลงไปในน้ำเดือดจัด เด็กทั้งสองตกใจมือสั่น แต่เมื่อพลาดทำลงไปแล้ว ก็ได้แต่ยอมรับ นางคว้าทรัพย์สินบางส่วนมา ก่อนจะรีบพาน้องชายวิ่งหนีออกไป